สวัสดีค่ะ แพทย์ไทยจีนสุขใจพนิชศักดิ์พัฒนา ผู้อำนวยการสถาบันพรหมวชิรญาณสหคลินิก การแพทย์แผนไทยจีน วันนี้ทางคุณหมออยากจะพาทุกท่าน ได้มารู้จักกับสถาบันพรหมวชิรญาณสหคลินิก การแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนจีนของเรานะคะ วันนี้ทางคุณหมออยากจะพาทุกท่าน ได้มารับรู้กับสถาบันพรหมวชิรญาณสหคลินิก การแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนจีนของเรากันมากขึ้น ทั้งในเรื่องของประวัติความเป็นมา และสถานที่การให้บริการค่ะ จุดเริ่มต้นของสถาบันพรหมวชิรญาณสหคลินิก การแพทย์แผนไทยจีน เริ่มจากมูลนิธิโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ ได้มีดำเนินโครงการด้านสุขภาพต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ซึ่งดำเนินรอยตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสามเณร รวมถึงประชาชน จึงตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของบทบาทการแพทย์แผนไทย การรักษาโรค ตลอดจนการฟื้นฟูสภาพ และดูแลพระภิกษุสามเณรและผู้สูงอายุ อย่างสอดคล้องกับการปฏิรูประบบสุขภาพในปัจจุบัน ทางมูลนิธิจึงได้จัดตั้งสถาบันพรหมวชิรญาณขึ้น เพื่อเป็นสหคลินิกที่ให้บริการด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ควบคู่กับ การใช้ศาสตร์และศิลป์มาตรฐานสูงสุด ในการรักษาพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป ภายใต้การบริหารจัดการที่เป็นระบบ และให้ประสิทธิภาพโดยไม่มุ่งแสวงหาผลกำไรค่ะ สถาบันพรหมวชิรญาณสหคลินิก การแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนจีน มีการบริการการตรวจ และการวินิจฉัย การบำบัดรักษา และการสร้างเสริมสุขภาพ ของพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป นอกจากนี้ที่สถาบันพรหมวชิรญาณยังให้บริการด้านคำแนะนำ การบำบัดรักษาอย่างปลอดภัย ซึ่งที่ผ่านมาสถาบันพรหมวชิรญาณได้รับการตอบรับจากผู้ที่ให้บริการทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างดี ตัวอย่างการให้บริการรักษาอาทิเช่น การประคบสมุนไพร การนวดเพื่อสุขภาพ การครอบแก้ว การฝังเข็ม สปาเพื่อการผ่อนคลาย ไปจนถึงสปาเพื่อสุขภาพ บุคลากรในสถาบันพรหมวชิรญาณทุกท่านที่มีหน้าที่ในการให้คำแนะนำปรึกษาให้บริการหรือการรักษาผู้ที่เข้ามารับบริการที่นี่ต้องอยู่บนพื้นฐานของมาตรฐานวิชาชีพ มีการคัดเลือกบุคลากรและสร้างบุคลากรการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนจีนที่มีความรู้ความชำนาญและได้รับการรับรองอย่างถูกต้อง เพื่อให้การให้บริการในทุกครั้งเป็นไปได้อย่างดีที่สุดค่ะ ปัจจุบันสถาบันพรหมวชิรญาณสหคลินิก การแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนจีนของเรา มีให้บริการในกรุงเทพที่วัดยานนาวา ซึ่งมีอุปกรณ์และบุคลากรในการดูแลรักษาที่มีมาตรฐาน และมีการจัดการสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ให้เหมาะสมกับการให้บริการตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข ที่สถาบันพรหมวชิรญาณสหคลินิก การแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนจีน ยังมีการรักษาแบบแพทย์แผนจีน โดยแบ่งออกเป็นการฝังเข็ม ครอบแก้ว กัวซา การปรับสมดุลหยิงหยาง และทุยนา โดยใช้ศาสตร์และศิลป์มาตรฐานสูงสุด ในการให้การรักษาพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป มีการบริหารจัดการที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพ สำหรับการรักษาที่ศูนย์พรหมวชิรญาณสหคลินิก การแพทย์แผนจีน ถือเป็นแพทย์ทางเลือกอีกสาขาหนึ่ง โดยถือว่าร่างกายของมนุษย์เป็นองค์รวมมีระบบต่างๆ ล้วนเชื่อมโยงกัน ที่นี่แพทย์จะวินิจฉัยเพื่อให้ทราบถึงอาการและสาเหตุของโรคอย่างชัดเจน จากนั้นจึงกำหนดวิธีการรักษา ซึ่งสามารถให้การรักษาได้หลายวิธี ขึ้นกับอาการของผู้ป่วย ดังนั้นแพทย์แผนจีนและผู้ช่วยแพทย์จีนที่ศูนย์พรหมวชิรญาณ การแพทย์แผนจีน ต้องมีการรับรอง การขึ้นทะเบียน และการรับใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพ เพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งปัจจุบันได้รับการรับรองแพทย์แผนจีนให้เป็นส่วนหนึ่งของการประกอบโรคศิลปะ ซึ่งในวันนี้คุณหมอจะพาไปชมกัน และทราบถึงรายละเอียดของการรักษาในรูปแบบที่เรามีกันนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ เริ่มจากการรักษาวิธีแรก เป็นวิธีค่อนข้างได้รับความนิยมมาก นั่นก็คือการฝังเข็ม เป็นศาสตร์ที่มีมายาวนานหลายพันปี และได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก การฝังเข็มหมายถึงวิธีการปักเข็มเข้าไปยังตำแหน่งต่างๆของร่างกายที่เป็นจุดเฉพาะ กระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารหรือฮอร์โมนต่างๆในร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติ หรือกระตุ้นให้มีการปรับตัวของระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งควบคุมเส้นเลือดและการทำงานของอวัยวะทั่วร่างกาย เพื่อเป็นการปรับสมดุลของร่างกาย ช่วยให้ระบบและอวัยวะต่างๆ กลับมาทำงานเป็นปกติ ทั้งยังช่วยระงับความเจ็บปวดอย่างปลอดภัยและได้ผล การฝังเข็มเป็นวิธีการที่ควรทำซ้ำหลายครั้ง ขึ้นอยู่กับชนิดและความรุนแรงของโรค แต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที โดยแพทย์จะให้การดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการรักษาสูงสุด นอกจากการฝังเข็มแล้ว ศาสตร์การแพทย์แผนจีนยังรวมถึงการครอบแก้ว เป็นการนำแก้วหรือถ้วยมาครอบกดลงไปบนผิว แล้วใช้ระบบความร้อนหรือการดูดอากาศ ดึงผิวหนังเข้าไปในแก้ว เพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย ซึ่งแพทย์อาจรักษาด้วยวิธีครอบแก้วหรือฝังเข็มควบคู่กันไป กัวซาเป็นการรักษาด้วยการใช้เขาสัตว์ หินหรือหยก ขูดผิวหนังเพื่อขับพิษออกจากร่างกาย นอกจากจะเป็นการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวแล้ว ยังบรรเทาอาการปวดเมื่อย ปวดหัว ตัวร้อน และกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลือง ตลอดจนการหมุนเวียนของเลือดภายใต้ผิวหนัง การนวดทุยหนาเป็นการนวดที่ใช้วิธีการกด คลึง ถู บีบ และดีดตามจุดต่างๆของร่างกาย เพื่อให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น ทั้งยังช่วยให้การทำงานของระบบต่างๆ เกิดความสมดุล